วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำส่งผลดีและผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจอย่างไรนะคะ บทนำนะคะ การปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเนี่ยเป็นหนึ่งในนโยบายเศรษฐกิจที่ถูกนำมาใช้ในหลายประเทศนะคะ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะคะ เพื่อช่วยกระตุ้นระดับคุณภาพของชีวิตแรงงานนะคะ เป็นการเพิ่มกำลังซื้อและก็ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะคะ นโยบายดังกล่าวที่กล่าวมานะคะ อาจจะส่งผลดีและผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจอย่างมากนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัย เช่น สภาพตลาดแรงงาน แล้วก็อัตราเงินเฟ้อ แล้วก็ต้นทุนการดำเนินงานธุรกิจ แล้วก็ขีดความสามารถของผู้ประกอบการนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงของการพิจารณาปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาทต่อวันนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบทั้งเชิงบวกและก็เชิงลบต่อภาคผนวล ของแรงงานขนาดธุรกิจเล็ก ๆ นะคะ แล้วก็รวมถึงธุรกิจ ใหญ่ ๆ โดยรวม ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คณะกรรมการค่าจ้างได้มีมติปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำทั่วไปนะคะ โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีรายละเอียดดังนี้นะคะ หนึ่ง นะคะ อัตราค่าจ้าง สี่ร้อย บาทต่อวันนะคะ บังคับใช้ ใช้ใน สี่ จังหวัด แล้วก็ หนึ่ง อำเภอนะคะ ได้แก่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วก็ชลบุรี จังหวัดระยองค่ะ แล้วก็อำเภอเกาะสมุยนะคะ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สอง นะคะ เป็นอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ สามร้อย บาทต่อวันนะคะ บังคับใช้ใน สอง อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ เป็นของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็อำเภอหาดใหญ่ค่ะ เป็นของจังหวัดสงขลานะคะ สาม นะคะ อัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อวันนะคะ บังคับใช้ใน หก จังหวัดนะคะ ได้แก่ จังหวัดกรุงเทพนะคะ จังหวัดนครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ แล้วก็ สมุทรสาครนะคะ สี่ นะคะ อัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สามร้อยหกสิบห้า บาทต่อวันนะคะ บังคับใช้ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ได้แก่ จังหวัดระยา นะคะ แล้วก็ปัตตานีนะคะ สุดท้ายนะคะ เป็นนราธิวาสค่ะ สี่ นะคะ อัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวันนะคะ บังคับใช้ในพื้นที่ที่เหลือนะคะ อีก หกสิบสี่ จังหวัดในประเทศไทยค่ะ
ผลดีนะคะ เพิ่มรายได้และกำลังซื้อของแรงงานค่ะ การปรับขึ้นราคานะคะ ขั้นต่ำอาจช่วยเพิ่มรายได้ให้กับแรงงานโดยเฉพาะในกลุ่มที่มีรายได้น้อยอยู่แล้วนะคะ ส่งผลให้มีกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งกระตุ้นการบริโภคของภายในประเทศถือว่าได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ลดความยากจนค่ะ และความเหลื่อมล้ำทางรายได้ การเพิ่มค่าจ้างนะคะ สามารถช่วยลดความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางรายได้ โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีค่ารายได้น้อยนะคะ ผลเสียนะคะ เพิ่มต้นทุนในการผลิตของธุรกิจค่ะ การปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทำให้ธุรกิจบางธุรกิจในอุตสาหกรรมนะคะ ที่ใช้แรงงานจำนวนมากต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นเลยค่ะ สองนะคะ ความเสี่ยงต่อการจ้างงานในบางกรณีค่ะ การเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำทำให้นายจ้างต้องลดลูกน้องลงได้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นผลเสียได้นะคะ ผลดีข้อ สาม นะคะ กระตุ้นการผลิตประสิทธิภาพการผลิตค่ะ การเพิ่มค่าจ้างนะคะ อาจจะกระตุ้นให้นายจ้างลงทุนในเทคโนโลยี หรือปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะคะ ลดการพึ่งพาแรงงานนะคะสำหรับคนที่มีทักษะต่ำนะคะ ผลเสียข้อ สาม นะคะ แรงกดดันต่อเงินเฟ้อค่ะ การเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำอาจนำไปสู่การเพิ่มราคาของสินค้าและบริการ เนื่องจากธุรกิจต้องปรับราคาขาย เพื่อชดเชยต้นทุนที่สูงขึ้น ซึ่งอาจทำให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นค่ะ ข้อ สี่ นะคะ ผลกระทบต่อธุรกิจขนาดเล็ก ที่มีความสามารถในการปรับตัว อาจจะต้องเผชิญกับการเปิดตัว เนื่องจากไม่สามารถรับต้นทุนที่สูงขึ้นได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการศึกษาในประเทศไทยค่ะ การปรับขึ้นค่าจ้างนะคะ เป็น สามร้อย บาทในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ พบว่าต้นทุนของผู้ประกอบการเพิ่มขึ้นราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ผู้ประกอบการด้วยค่ะ เพื่อพัฒนาผลิตภาพและการผลิตมากกว่าการแข่งขันเรื่องราคานะคะ สอง นะคะ การปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำซึ่งเป็น สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อวันอาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจขนาดเล็กได้นะคะ ทำให้บางธุรกิจต้องปิดตัวลงนะคะ เพราะว่าเรื่องค่าแรงอาจย้ายการไปทำงานธุรกิจขนาดใหญ่หรือคนนอกระบบแทนนะคะ บทเรียนจากต่างประเทศนะคะ ในประเทศศิลปินนะคะ การกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ ที่ไม่สอดคล้องกับโครงสร้างและภาวะเศรษฐกิจของในประเทศนะคะ ส่งผลต่อการจ้างงานมากๆเลยนะคะ และการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยค่ะ สรุปนะคะ การขึ้นค่าจ้างนะคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียต่อเศรษฐกิจค่ะ ข้อดีนะคะ คือช่วยเพิ่มรายได้ค่ะ และกำลังซื้อของแรงงาน ลดความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางรายได้อีกด้วยนะคะ และการกระตุ้นการปรับปรุงประสิทธิภาพของการผลิตค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผลเสียที่อาจเกิดขึ้นจากการเพิ่มต้นทุนของการผลิตนะคะ และความเสี่ยงต่อการจ้างงาน แรงกดดันต่ออัตราเงินเฟ้อนะคะ และผลกระทบต่อธุรกิจเล็กๆต่างๆนะคะ ดังนั้นนะคะ การตัดสินใจปรับขึ้นค่าจ้างนะคะ ควรพิจารณารอบคอบและสมดุลมาให้มากที่สุดนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ที่สูงสุดต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมนะคะ หมายเหตุนะคะ ควรพิจารณาทางเศรษฐกิจและสังคมในประเทศนะคะ การตัดสินใจปรับขึ้นค่าแรงนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจนะคะ และลดลงกระทบต่อด้านลบที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ มีวิดีมีคลิปวิดีโอด้านล่างนะคะ